เอามาดูข้อ 67 ถึง 68 นะคะ 3 คะแนนนะ เลือกและตอบคำถามนะคะ เรามาแปลกัน เขาบอกว่าอะไร แทพุง แทพุงโพทง คืออะไร พายุไต้ฝุ่นใช่ไหมปกติ โพทง ปกติ แทพุง พายุไต้ฝุ่น พายุไต้ฝุ่น แทพุง แทพุงนะ ปกติทำไม 7월부터 9월까지 많이 생깁니다 แปลว่าอะไรมาดูกัน เริ่ม 부터 แปลว่าเริ่มใช่ไหม เริ่มเดือนอะไรกรกฎาถึงกันยาใช่ไหม 까지 แปลว่าถึงเดือนกันยา 생김 생김 มาจาก 생기다 ที่แปลว่าเกิดขึ้นที่แปลว่าเกิดขึ้นนะคะโดยปกติพายุไต้ฝุ่นจะเริ่มเกิดขึ้นเดือนกรกฎาถึงเดือนกันยามากเลยแล้วอะไรต่อ เขาว่าไง เขาบอกว่าพายุไต้ฝุ่นน่ะมีชื่อด้วย มีด้วย 이름 이름 있는데 한국어 제 이름 있습니다 เขาบอกว่าพายุเนี้ยมีชื่อเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะมาต่อ พายุเนี้ยมีชื่อเป็นภาษาเกาหลีด้วย이름 ใช่ไหม 이름 한국어 이름 한국어 มีชื่อเป็นภาษาเกาหลีด้วยประโยคต่อมา เขาบอกว่า 이름 ชื่อพายุไต้ฝุ่นเนี้ย พายุไต้ฝุ่นเนี้ย อยู่ใน 14 ประเทศด้วย มีชื่ออยู่ใน 14 ประเทศด้วย 만들고 있습니다 เขาบอกว่าอะไรได้ทำชื่อพายุไต้ฝุ่นเนี่ยใน 14 ประเทศด้วย 14개 나라에서 ที่ 14 ประเทศใช่ไหม 14 14개 แปลว่าอะไร 14 ใช่ไหม 14 나라 แปลว่าประเทศ ประเทศทำ 만들고 있습니다 มีการทำชื่อใน 14 ประเทศด้วย ชื่อพายุไต้ฝุ่นเนี่ยนะ มีชื่อด้วยนะแล้วเขาว่าไง เขาบอกว่า 부터 เริ่มทำชื่อใช่ไหม เริ่มตั้งชื่อพายุไต้ฝุ่นเนี้ย เริ่มตั้งชื่อพายุไต้ฝุ่นเนี่ยเมื่อปี 2000 년 แปลว่าปีนะคะ 부터 เริ่มตั้งชื่อพายุไต้ฝุ่น ภาษาเกาหลีเนี่ย พายุไต้ฝุ่นที่เป็นภาษาเกาหลีเนี่ย เมื่อปี 2000 แปลว่าสังเกตได้ง่ายๆก็คือ ถ้ามีคำว่า 부터 เนี่ย 부터 เนี่ยมันจะต้องคู่กับไอ้พวก시작หรือว่าอะไรสักอย่าง ใช่ไหม มันจะต้องเกิดจากการเริ่มต้นหรือว่าอะไร 시작 ก็คือเริ่มต้น 부터 ก็คือตั้งแต่ใช่ไหมตั้งแต่อะไร ตั้งแต่อะไร จุดจุดจุดแล้วมาดูเขาบอกว่าอะไรอีก ตั้งชื่อภาษาเกาหลีทำไมทำชื่อภาษาเกาหลี ให้คนประเทศอื่นๆใช่ไหม 다른 나라 ประเทศอื่นๆ 다른 나라 사람 แปลว่า คนประเทศอื่นๆใช่ไหมคนประเทศอื่นๆสามารถอะไร 단어 쉬운 단어 쉬운 단어 แปลว่า อะไรง่ายใช่ไหม 쉬다 แปลว่าง่ายใช่ไหม 단어 แปลว่าคำนะคำศัพท์ที่มันออกเสียงง่ายๆใช่ไหม เลือกคือแปลว่าเลือก เลือกออกเสียงพาลิมแปลว่าออกเสียงนะออกเสียง ออกเสียงง่ายๆเขาบอกว่าเดี๋ยวมาสรุปกันพายุไต้ฝุ่นเนี่ยจะเริ่มปกติจะเริ่มเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนใช่ไหมแล้วก็พายุเนี้ยมันก็มีการตั้งชื่อเป็นภาษาเกาหลีด้วยมีชื่อภาษาเกาหลีด้วย ซึ่งเริ่มทำชื่อใน14ประเทศใช่ไหม14ประเทศเนี้ย ก็จะเริ่มทำการตั้งชื่อกันในแล้วก็ เมื่อปีเริ่มตั้งแต่ปี 2000 ใช่ไหมภาษาเกาหลี เริ่มตั้งแต่ปี 2000 ก็เริ่มมีชื่อเป็นภาษาเกาหลีแล้ว แล้วก็จุดๆๆทำไม น่าจะมีคำว่าอะไร คำว่าฉีจักใช่ไหมที่พอจะเป็นไปได้ฉีจักใช่ไหมฉีจักเฮซึมนิดาทำการตั้งชื่อเริ่มทำการตั้งชื่อใช่ไหม ถ้าเราจะเลือก เขาบอกว่า พอเริ่มทำการตั้งชื่อใช่ไหมเขาก็ว่าอะไร เลือกคำที่มันออกเสียงง่ายๆใช่ไหมให้คนประเทศอื่นออกเสียงได้ง่ายๆด้วย มาดูข้อ67เขาว่าไงคำตอบพูริโอโกฮัมนิดา แปลว่าอะไร มาจากคำว่า พูรุดา พูรุดาที่แปลว่าเรียกใช่ไหมเรียกเขาบอกว่าอะไรทำการเรียกชื่อใช่ไหมทำการ เรียกชื่อทำการเรียกชื่อมาดูข้อ2เขาว่าไง 원하고 있습니다 원하고 แปลว่าอะไรกำลัง 원하고 แปลว่า 원하다 มาจากความต้องการใช่ไหมแปลว่าต้องการกำลังมีความต้องการชื่อใช่ไหมกำลังมีความต้องการที่จะตั้งชื่อหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะเพราะเขาตั้งชื่อไปแล้วเนาะใน14ประเทศนะคะ แล้ว 부르려고 นี้ก็ไม่น่าจะใช่เพราะมีการเรียกชื่อ เริ่ม เรียกชื่อใช่ไหมก็ไม่น่าจะใช่นะคะ พากว่ามาดูข้อ3พากอคีโรฮิซึมนิดา พากว่า พากว่ามาจากพากุตะพากุตะที่แปลว่าเปลี่ยนนะคะที่แปลว่าเปลี่ยนนะส่วนคีโรเนี่ยคีโรมาจากคำว่า คีโรมาจากรากศัพท์คือคีโรฮาดะ คีโรฮาดะที่แปลว่าการแสดง ความตั้งใจ การแสดงความตั้งใจ การแสดงความตั้งใจที่จะเปลี่ยนชื่อใช่ไหมไม่ใช่นะเขาว่าฉีจักเอ้ยเขาว่าเริ่มต้นใช่ไหมภูทอเนี่ยมันจะมาคู่กับ เพิ่งจะตั้งใจที่จะเปลี่ยนชื่อใช่ไหมเขาเปลี่ยนไปนานแล้วใช่ไหมเขาเริ่มที่จะเขาพูดก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม ฉะนั้น ข้อสุดท้ายเนี่ยควรจะเป็นไปได้มากที่สุดควรจะตอบข้อนี้ก็คือการทำใช่ไหมการทำชื่อการเริ่มตั้งชื่อใช่ไหม มันดึนดะแปลว่าอะไรทำใช่ไหมทำหรือเริ่มหรือสร้างใช่ไหมเริ่มหรือสร้าง เริ่มหรือสร้างฉี่จักแปลว่าเริ่มใช่ไหมเริ่มทำ เริ่มทำ ชื่อเริ่มทำอีลุมอีลืม เริ่มทำ อีลืมมึน เริ่มทำอะไรอีลืมเนี่ยอีลืมมึนมันดึกีชีจักเฮซึมนิดาอ๋อเห็นไหมมันเข้ามันต่อประโยคกันได้เลยเห็นไหมคะฉะนั้นตอบข้อ4นะ โอเคมาดูบทสนทนาข้อ68ดังใช้บทสนทนาเดิมนะมาดูกัน มาแปลกันเขาว่าไง ข้อ68ข้อ68นะเขาว่า แทพุงโพธงเขาว่าไงปกติพายุไต้ฝุ่นทำไม 겨울과 봄에 생깁니다. 겨울แปลว่า อะไร 겨울แปลว่าฤดูหนาวใช่ไหมพรม ฤดูใบไม้ผลิแซงกิม เกิดขึ้นทำไม ปกติเกิดขึ้นในฤดูหนาวแล้วปกติ พายุไต้ฝุ่นเกิดขึ้นในฤดูหนาวกับฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม ไม่ใช่นะมันเกิดในช่วงฤดูมันเกิดในช่วงเดือนกรกฎาถึงกันยาใช่ไหมน่าจะเป็นฤดูร้อนใช่ไหมเขาไม่ได้บอกนะว่าฤดูไหนฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะ มาดูข้อ2เขาว่าไงฮันกุกเอนึน เทพุงแทพุงคอยพุนจีอันซึมนิดาเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า ไม่ค่อยเกิดขึ้นพายุไต้ฝุ่นเนี้ยไม่ค่อยเกิดขึ้นใช่ไหมคอยแทบจะไม่เกิดขึ้น พุนจิอันซึมนิดาแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยเนี่ยพายุไต้ฝุ่นแทบจะไม่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลี ไม่ใช่นะเขาบอกว่าเกิดขึ้นอยู่นะ3 태풍의 이름은 14개 나라에서 만듭니다 เขาบอกว่าชื่อพายุไต้ฝุ่นเนี่ยทำใน14ประเทศใช่ไหม ถูกต้องนะเขาเริ่มทำใน14ประเทศใช่ไหมมีชื่อพร้อมกันร่วมกันใน14ประเทศนะติ๊กไว้ก่อนข้อนี้น่าจะถูกนะคะ มาดูข้อสุดท้ายเขาว่าไงอันสุดท้าย 태풍 한국어 이름은 발음이 쉽지 않습니다 เพราะว่ามันออกเสียง ไม่ง่ายใช่ไหม อันเขาบอกว่าอะไรเนี่ย อันเนี้ยง่ายแปลว่าไม่ ชีแปลว่าง่ายใช่ไหมง่าย อันเนี่ยแปลว่าไม่ง่าย แสดงว่าเป็นออกเสียงไม่ง่าย ออกเสียงไม่ง่าย ชื่อภาษาเกาหลีของพายุไต้ฝุ่นเนี่ยออกเสียงไม่ง่าย ไม่ใช่เลยนะ เขาบอกว่าเขาเลือกที่จะตั้งชื่อพายุไต้ฝุ่นเนี่ยให้มันออกเสียงง่ายเพื่อที่คนประเทศอื่นจะได้ออกเสียงได้ง่ายๆใช่ไหมฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะ ตอบข้อ 3 นะ โอเค ไปดูข้อ 69 ถึงข้อ 70 ต่อเลยนะ ยากไหม ค่อนข้างยากนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราน่าจะผ่านตั้งแต่ข้อแรกๆแล้วใช่ไหม ถ้าเอาแค่ผ่านก็คือ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการสอบแล้วกันเนาะเอาไว้ฝึกแปลนะคะ ฝึกแปลไปนะไม่เป็นไรนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ 2 ข้อสุดท้ายนะคะ เอามาดู 2 ข้อสุดท้ายในการติวนะคะ ชุดที่ 64 นะมาดู 3 คะแนนนะคะ มาดูเขาว่าไงกันบ้าง เขาบอกว่าอะไร ประโยคแรก แปลว่า 몇 달 전 แปลว่า 2-3 เดือนก่อนใช่ไหม 2-3 เดือนก่อนเนี่ย 2-3 เดือนที่แล้วอ่ะ 2-3 เดือนที่แล้วทำไม พวกเรา 우리 ทำไม พวกเรา 집 앞에서 떨고 ทำไม 떨고 แปลว่า 떨고 แปลว่าสั่นนะคะ สั่นมาจากคำว่ารากศัพท์คือ 떨다นะคะ 떨다ที่แปลว่าสั่นนะ สั่นสั่นทำไม เขาบอกว่า 있는 작고 이른 강아지를 보았습니다 เขาบอกไง พบหมาใช่ไหม 강아지 ลูกสุนัขลูกสุนัขนะ 강아지 ลูกสุนัข พบใช่ไหม พบ ลูกสุนัขทำไม ตัวเล็กหรือเปล่า เล็ก 작고 작다 แปลว่าเล็ก 마른 แปลว่าผอมผอม มาจาก 마르다 นะคะ 마르다 ที่แปลว่าผอมนะ แล้วก็อะไร มีอาการสั่นอยู่ใช่ไหม 떨고 있는 มีอาการสั่นอยู่ที่หน้าบ้านใช่ไหม 집 앞에서 นะ เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ย เจอลูกสุนัขตัวสั่นอยู่หน้าบ้านเลย โอ้แล้วไงต่อเอามาแปลต่อนะคะ แล้วเขาก็ว่าไง저는 그 강아지 너무 불쌍해 보았습니다 เขาว่าไง สงสารหมามากเลย สงสารหมามากๆเลย 너무 강아지 พูซังไงพูซังฮาดะนะคะ มาจากรากศัพท์คือพูซังฮาดะที่แปลว่าสงสาร น่าสงสารมากเลยนะคะ โอ้เห็นแล้วก็น่าสงสารเนาะพอบซึมนีดานะ เห็นแล้วก็สงสารหมามากๆเลยนะคะอ่ะมาแปลประโยคต่อมาค่ะ แล้วเขาก็พาสุนัขกลับบ้านใช่ไหมพาสุนัขกลับบ้านแทโยวาพาสุนัขกลับบ้านใช่ไหมแล้วก็พาไปกินนะหมอกกึ้นพาไปกิน แล้วก็พาไปหลับด้วยใช่ไหมพาไปนอนชัมโตนอนด้วย พาไปนอนด้วยพาไปนอนที่บ้านด้วยนะ ให้การนอนหลับแล้วก็ให้อะไรกินด้วยใช่ไหม แล้วประโยคต่อมาเขาบอกว่าอะไร ตั้งแต่นั้นมา 그때부터ตั้งแต่นั้นมา 주인แปลว่าเจ้าของนะตั้งแต่นั้นมาเขาก็ได้ค้นหาเจ้าของเจ้าของด้วยตั้งแต่นั้นมา แต่ก็아직도 아직도ก็ยังไม่พบใช่ไหมยัง아직ก็ยังไม่พบเจ้าของ 주인นะ เจ้าของ 주인แปลว่าเจ้าของนะคะ เจ้าของก็ยังไม่พบเจ้าของ แล้วก็ คำนี้แปลว่าปรากฏตัวนะ 나타나지 않습니다แปลว่าไม่พบนะ ไม่พบการปรากฏตัวของเจ้าของเลย แล้วไงต่อ แล้วสุนัขตัวนั้น แล้วตอนนี้สุนัขตัวนั้นคือ강아지는 이제แปลว่า ตอนนี้สุนัขตัวนั้นตอนนี้สุนัขตัวนั้นทำไม จุดจุดจุด ตัวนั้น ตอนนี้สุนัขตัวนั้นน่าจะทำไม น่าจะอะไร มาแปลประโยคสุดท้ายกันเขาว่าไง ของฉันตอนนี้สุนัข ของฉันทำไมเป็นเพื่อนไปแล้ว친구가เป็นเพื่อนได้เป็นเพื่อนกับฉันไปแล้วได้เป็นเพื่อนของฉันไปแล้ว เป็นเพื่อนที่ดีของฉันไปแล้ว헤어지기แปลว่า헤어지기แปลว่า การจากลาใช่ไหมการจากลา การจากลา싫었습니다 ชี มาจากคำว่า싫어 싫어 싫어ที่แปลว่าไม่ชอบใช่ไหมไม่อยากจากไปเลย ไม่อยากจากหมาตัวนี้ไปเลยนะ ไม่ชอบเลย ไม่อยากจากหมาตัวนี้ไปเลย โอเค มาดูคำตอบกันเขาว่าไง ข้อ 69 นะคะ ข้อ 69 มาดูคำตอบกัน เขาบอกว่าอะไร ชามี ก็มาจากคำว่าชาดาใช่ไหมชาดาที่แปลว่านอนใช่ไหมนอนมากเลยหมาตัวนี้นอนมาก นอนมากไหมนอนเยอะ นอนเยอะเกินไป <laughs> เขาไม่ได้บอกนะว่าหมานอนเยอะไหมนะ แค่บอกว่าพามานอนหลับแล้วก็ให้อาหารใช่ไหมมาดูข้อ2งั้นข้อนี้ก็ตัดไปเลยนะไม่ใช่นะ มาดูข้อ2 주인은 찾 아서เขาว่าไง 찾มาจากคำว่า 찾다ที่แปลว่าค้นหาใช่ไหมที่แปลว่าหา เขาหาเจ้าของเจอและเจ้าของ 주인แปลว่าเจ้าของเขาหาเจ้าของเจอ เขาค้นหาเจ้าของ เขาบอกว่าหาเจ้าของ ค้นหาเจ้าของ ค้นหาเจ้าของเนี่ยมันอยู่ในประโยคก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใช่ไหม อยู่ในประโยคก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่น่าจะมาเติมใส่ตรงนี้ได้นะคะ แค่นั้นข้อนี้ ตัดไปนะ มาดูข้อ 3 เขาบอกว่าอะไร คือโก คอนกัง คอนกังเฮชอซอ คือโกคอนกังเฮชอซอเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วย แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น 건강 건강แปลว่าอะไร แข็งแรงใช่ไหมสุขภาพดีด้วยแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย คือดะที่แปลว่าใหญ่นะคะตัวหมาตัวนี้ตัวใหญ่และสุขภาพดีด้วยแล้วน่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่ที่ค้นหา ตั้งแต่ที่ค้นหาใช่ไหมตั้งแต่ที่ค้นหาไม่เจอเนี่ย ค้นหาเจ้าของไม่เจอเนี่ย เขาก็ตอนนี้สุนัขของฉันเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีใช่ไหมเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูสุขภาพแข็งแรง น่าจะถูกต้องนะคะ ข้อนี้นะอากาไว้เลยนะ มาดูข้อ 4 เขาบอกว่าอะไร 계속 떨고 있었어 있었어 เขาบอกว่าหมาตัวเนี้ย ยังสั่นอยู่ตลอดเลย โอ้ยถ้าสั่นขนาดนี้ก็คงจะตายไปแล้วใช่ไหมถ้าสั่นจนถึงขนาดนี้ใช่ไหมอยู่ตั้งนานแล้ว 계속แปลว่าเรื่อยๆหรือตลอดตลอดใช่ไหม떨고 떨다แปลว่าสั่นใช่ไหมเออยังสั่นอยู่ตลอดตลอดเลยเออไม่ใช่ละข้อนี้ผิดนะคะ มาดูข้อสุดท้ายเขาบอกว่าอะไร บทสนทนาเดิม เขาบอกว่าอะไรบทสนทนาเดิมเขาบอกว่า 저는 강아지의 주인을 만납니다. 많습니다. เขาบอกว่าอะไร สุนัขเนี่ยพบเจ้าของแล้ว พบไหม ไม่พบนะมัน 주인เจ้าของ พบเจ้าของแล้ว หมาตัวนี้พบเจ้าของแล้ว ไม่พบนะ ยังไม่พบนะมาดูข้อ 2 เขาบอกว่าอะไร강아지는 잊어버렸습니다 เขาบอกว่า หมาตัวนี้ได้หายไป ใช่ไหมสุนัขตัวนี้หมาสุนัขของฉันเนี่ยหายไปแล้ว 잃어버려แปลว่าสุนัขหายไปแล้ว ไม่นะเขายังเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่เลยใช่ไหมยังไม่หายไปนะแล้วข้อ 3เขาว่าไง강아지는 키우는 것이 싫었습니다 เขาบอกว่าเขาไม่ชอบสุนัขเลย เขาไม่ชอบสุนัขตัวนี้เลย싫어แปลว่าไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบสุนัข เขาไม่ชอบเลี้ยงดูสุนัข 키우다ที่แปลว่าเลี้ยงดูนะคะ เลี้ยงดูนะ เขาบอกเขาไม่ชอบเลี้ยงดู싫어เขาไม่ชอบเลี้ยงดูสุนัขตัวนี้เลย ผิดนะ เขาชอบนะ เขาไม่อยากจากสุนัขตัวนี้ไปเลยใช่ไหมฉะนั้นข้อสุดท้ายและผิดมาหมดทุกข้อแล้ว ฉะนั้นตอบข้อสุดท้ายแน่นอนเอามาแปลกัน เขาว่าไง저는 길에서 데려올 강아지를 키우고 있습니다 เขาว่าไง ตอนนี้ก็นำสุนัขเข้ามาเลี้ยงใช่ไหมตอนนี้นำสุนัขเข้ามาเลี้ยง ใช่ ก็น่าจะตอบข้อสุดท้ายแล้ว เพราะว่าทุกข้อมันผิดใช่ไหมคะ ยังไงก็ กลับไปทบทวนนะคะคำศัพท์แล้วก็ฝึกทำแบบทดสอบด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ฝึกลองทำแบบทดสอบอีก 2 ชุดนะคะ ด้วยตัวเองนะ แล้วก็ดูเฉลยว่าตัวเองสามารถทำได้ ทำถูกกี่ข้อ แล้วเราก็จะสามารถประเมินตัวเองได้นะว่าเราจะสอบผ่านโทปิกไหม ถ้าเกิน 80 คะแนนก็ถือว่าสอบผ่านแล้ว ถ้ายังไม่ถึง 80 คะแนน ก็ทำซ้ำๆๆๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะคล่องนะคะ ในข้อสอบนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งคะแนนข้อสอบที่ทำอีก 2 ชุดมาให้ครูด้วยนะ ว่าทำกันได้กี่คะแนนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสอบผ่านนะคะ ขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลาสระดับ 2 นะคะ ใครสนใจเรียนก็ติดต่อทักแชทหาแอดมินได้นะ 다음에 또 봐요 แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ 안녕.